สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเจาะลึกข้อมูลหุ้น BigBear.ai หรือ BBI กันหน่อยนะครับ อ้างอิงจากบทวิเคราะห์ BBAI เจาะลึกเหตุผลการพุ่งขึ้นและกลยุทธ์การลงทุน คืออยากจะทำความเข้าใจกันว่า ทำไมราคาถึงพุ่งแรง แล้วก็แนวทางกลยุทธ์ต่างๆ ที่บทวิเคราะห์เขาเสนอมามีอะไรบ้าง โดยเฉพาะช่วงหลังๆ นี้ปรับขึ้นน่าสนใจมากนะครับ บางวันนี่บวกไป19-25%เลยทีเดียว เรามาเริ่มแกะรอยสาเหตุแรกกันเลยดีไหมครับ ข้อมูลบอกว่า sentiment ตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมมันดีขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่ม AI กับ Defense นะครับ พอกระแสข่าวความตึงเครียดอิสราเอลอิหร่านลดลงBBI ก็เลยได้อานิสงส์ตรงนี้ด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกปัจจัยนะคะ คือสิ่งที่เรียกว่า spillover effect อะค่ะ เป็นผลกระทบต่อเนื่องมาจากหุ้นอย่าง Palantir หรือ PLTR คือข้อมูลเขาระบุว่านักลงทุนบางส่วนเขามอง BBI คล้ายๆ แบบว่าเป็น Palantir รุ่นเล็กในกลุ่ม Defense AI
อ๋อ ครับครับ
พอ PLTR วิ่งขึ้น BBI ก็มักจะได้รับความสนใจตามไปด้วยอะค่ะ
เข้าใจครับ แล้วก็มีประเด็นเรื่องการใช้งานเทคโนโลยีได้จริงด้วยใช่ไหมครับ ที่บทวิเคราะห์พูดถึงอย่างระบบ Biometric
อืม ใช่ค่ะ
ระบบยืนยันตัวตนด้วยข้อมูลชีวภาพของ BBAI เนี่ยบทวิเคราะห์บอกว่ามีการใช้งานจริงแล้วในสนามบินใหญ่ ๆ อย่าง JFK LAX O'Hare ซึ่งการมี use case ที่จับต้องได้แบบนี้ มันก็ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนได้เยอะเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ก็คือดีลใหม่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE
อ๋อ ที่ไป UAE
ค่ะ BBAI เขาไปร่วมมือกับทาง EasyLease แล้วก็ Vigilix เพื่อจะขยายธุรกิจ AI ในโซนตะวันออกกลาง ข่าวนี้ก็แบบว่าสร้างแรงกระเพื่อมเชิงบวกชัดเจนเลย ดันราคาหุ้นวันนั้นบวกไป 11-20%ได้เลยค่ะ
โอ้โห ไม่น้อยเลยนะครับ นอกจากปัจจัยที่เราคุยกันอย่างเรื่องในสนามบิน ดีล UAE แล้วเนี่ย ข้อมูลยังชี้ไปที่อีกแรงขับเคลื่อนหนึ่งด้วย อันนี้ดูเหมือนจะมาจากฝั่งนักเก็งกำไรด้วยหรือเปล่าครับ เรื่อง call options
ใช่ค่ะ มีข้อมูลว่ามีการเข้าซื้อ call options ของ BBAI ในปริมาณที่ค่อนข้างมาก หรือความคาดหวังของนักลงทุนบางกลุ่มนะคะ ว่าราคาอาจจะยังไปต่อได้ ทีนี้ถ้ามองภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดนะคะ นักวิเคราะห์อย่าง HC Wainwright เนี่ยเขาก็ปรับเรตติ้งขึ้นเป็น buy
อืม
แล้วก็เพิ่มราคาเป้าหมายด้วยจาก 6 เป็น 9 ดอลลาร์ แต่ว่านะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีความกังวลเรื่องความเสี่ยงอยู่เหมือนกันค่ะ ที่ต้องจับตาดู
ความเสี่ยงที่ว่านี่หลักๆ คือเรื่องอะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยก็คือเรื่อง execution risk ค่ะ หรือพูดง่ายๆ ก็คือความเสี่ยงที่บริษัทอาจจะทำจริงไม่ได้ตามแผนที่วางเอาไว้ แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องคดีความที่เรียกว่า securities fraud อะค่ะ คดีเกี่ยวกับการฉ้อโกงหลักทรัพย์ที่นักลงทุนก็ยังให้ความสนใจอยู่
อ๋อ ครับ เข้าใจแล้วครับ งั้นถ้าสรุปจุดแข็งก็คงเป็นเรื่องเทคโนโลยี AI ที่ดูเหมือนจะใช้ได้จริงตอบโจทย์ด้าน Defense and Security
ค่ะ
แล้วก็ได้ประโยชน์จากกระแส Palantir กระแส Defense AI แล้วก็มีดีลใหม่ๆ อย่างที่ UAE
ใช่ค่ะ รวมถึงแรงหนุนจากฝั่งออปชันที่เข้ามาซื้อขายกันหนานแน่น แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ต้องไม่ลืมความเสี่ยง
ครับ
ทั้งเรื่อง execution risk เรื่องคดีความ แล้วก็ความผันผวนของราคาหุ้นตัวนี้เองที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ซึ่งมันก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมาได้ หรือมีความเสี่ยงในการไล่ซื้อที่ราคาสูงหลังจากที่มันปรับขึ้นมาแรงๆค่ะ
ครับผม เมื่อพิจารณาทั้งโอกาสและความเสี่ยงแบบนี้แล้ว ในบทวิเคราะห์เขามีเสนอแนวทางหรือกลยุทธ์การลงทุนไว้บ้างไหมครับ
มีค่ะ เขาเสนอไว้ 3 แนวทางหลักๆ นะคะ แบบแรกเลยก็คือสำหรับสายเทรดสั้นหรือ short term trade บทวิเคราะห์แนะนำให้พิจารณาเข้าช่วงที่ราคาเกิด breakout คือทะลุแนวต้านสำคัญหลังมีข่าวดีเข้ามาสนับสนุน
อืม
โดยอาจจะดูสัญญาณจากกราฟรายชั่วโมงถึงรายวัน หรือ TF1H1D นะคะ ประกอบกับสัญญาณเทคนิคอื่น ๆ เช่นเส้น EMA 9 ตัด EMA 21 ขึ้น พร้อมกับ volume ที่พุ่งขึ้นชัดเจนเป็นตัวยืนยัน
อันนี้สำหรับสายสั้น แล้วถ้ามองยาวขึ้นมาหน่อย เป็นแนว swing trade ล่ะครับ
ครับ ถ้าเป็น swing trade หรือเล่นรอบนะคะ บทวิเคราะห์มองว่าอาจจะรอจังหวะเข้าซื้อตอนที่ราคามันย่อตัวลงมาหน่อย แถวๆ สัก 5-6 ดอลลาร์ โดยต้องมีจุด stop loss ที่ชัดเจนด้วยนะคะ เช่นอาจจะตั้งไว้ต่ำกว่า 4.5 ดอลลาร์ เพื่อจำกัดความเสี่ยงถ้ามันไม่เป็นไปตามที่คาด
ครับ แล้วก็แนวทางสุดท้ายคือถือยาวเลย long term hold
ใช่ค่ะ อันนี้ก็สำหรับคนที่เชื่อในแนวโน้มระยะยาวมาก ๆ ของธีม AI Defense แต่บทวิเคราะห์เขาก็ย้ำนะคะว่าจำเป็นมาก ๆ ที่จะต้องติดตามเรื่อง execution หรือการดำเนินงานจริงของบริษัทอย่างใกล้ชิดเลย
ต้องตามติดเลย
ค่ะ รวมถึงพวก backlog หรือมูลค่างานในมือที่รอรับรู้รายได้ว่ามันเติบโตได้จริงตามที่คาดหวังไว้หรือเปล่า แล้วก็แน่นอนค่ะ ต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีเสมอ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ สรุปได้ว่าปัจจัยที่ขับเคลื่อนราคา BBAI ตามข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ย ก็มาจากหลายส่วนผสมกัน ทั้งข่าวดีเรื่อง Partnership ต่างๆ
ค่ะ
ทั้ง Sentiment ตลาดในกลุ่ม Defense AI เอง การที่เขาแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีมันใช้งานได้จริง แล้วก็มีแรงเก็งกำไรเข้ามาผสมโรงด้วยผ่าน Options
โอเค ปัจจัยพื้นฐานที่จับต้องได้ก็มีเช่นการใช้งานในสนามบิน หรือดีลใน UAE แล้วก็มีความเสี่ยงที่ชัดเจนทั้งคดีความทั้งเรื่อง execution risk ที่บทวิเคราะห์เตือนไว้
ครับ
ทีนี้ข้อมูลที่บอกว่ามีแรงเก็งกำไรเข้ามาเยอะผ่าน call options เนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อราคาหุ้นในระยะถัดไปยังไงได้อีกบ้าง นอกเหนือไปจากปัจจัยพื้นฐานที่เราคุยกันมา อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่น่าติดตาม แล้วก็ลองเอาไปขบคิดกันต่อได้ค่ะ